นูวนิวไปไหนเฮียน <come> ี่นูนิวอยู่นี่นินิวอยู่นี่ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศห้องสวยมากรอทุกคนเข้ามาก่อนเทแลว์ยุมอะไรอะยุม วันนี้เฮียยิ้มกุ้มกิ่มทั้งวันเลย,อยตอนเดิยมยังม,มาไม่ถึงมาถึงแล้วก็ยิ้ม,มนี่อยาให้ดูบรรยากาศห้องนะครับผมเดี๋ยวให้หนูหนิวพาทัวร์ปึ้งเริ่มแต่ตรงนี้เป็นเต็นท์นะครับผมอันนี้กล้องหลังกล้องหลังอ้าวอ,าอันนี้อะไรผมอันนี้เห็นแล้วก็เข้ามาเปิดประตูปุ๊บนี่ห้องห้องสวยมาก เหมือนจะมารีวิวแต่เปล่านะครับผมใช่ครับตรงนี้มีเตียงน,นี้มีอ่างจริงตรงนี้สวยมากทุกคนสถาปนิกของที่นี่ออกแบบสวยมากใช่แล้วก็อีอันนี้นั่งเทียวสบายมาก <c oughs> นั่งสบายมากตอนแรกแบบว่ายังไม่ได้ลองนั่งแต่พอมานั่งปุ๊บมันสบายมากตัวนี้อันนี้สบายมากใช่แล้วมีอ่างตัวนี้นนคือเราไม่นอนเตียงเราจะนอนอ่างตัวนี้หรือว่าเมื่อกี้ถามว่าพี่เอกพี่เอกเป็นคนดูแลของพวกเรานะครับผมเขาบอกเราบอกว่าเนี่ยเดี๋ยว ตกดึกมาเราจะเอาฐานมาเราจะจุดไฟเราจะเก็บเอาเนื้อมาย่างตรงนี้ัที่นั่งที่นั่งที่เนื้อย่างไม่ใช่เป็นเต็นนะครับผมเป็นเต็นที่ใหญ่มากอันนี้ก็จะเป็นซิงแนนอันนี้ผมชอบตรงนี้มากที่แบบอันนี้เป็นก๊อกพอบีบปุ๊บเนี่ยเป็นแบบเหมือนเป็นออกแบบสวยมากมานาทาไทยมากออกแบบสวยมากห้องอาบที่อาบน้ำเชียน้ำออดอแบบออดอแล้วก็จะมีกัน การแบบว่าปิดการระบาใช่ไหมครัตอนนี้เราอยู่แบบเหมือนบนดอยแหละมไม่ใช่บนดอยแหละดอยครับปิดแบบการแอร์ออกกันนี่เอาดอนะครับมีกระจกข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำไอชิงออกแบบดีมากเลยห้องน้ำก็จะแต่ห้องน้ำม,มืดๆนิดนึงใช่พอจะต้องเริ่มตกหึกแล้วรนี่เดี๋ยวให้ดูแบบกว้างๆนะครับเสื้อสวยมากเสื้อตัวนี้นะครับ สะคุมอาบน้ำใดๆตรงนี <Sí> ้เป็นเสื้อที่เอาไว้เป็นหม้อห้อมมันมีชื่อได้แต่จำชื่อไม่ได้แต่แต่สิพึกเรียกว่าหม้อห้อมใช่ไปข้างนอกกันอันนี้ก็เป็นวิวเอาดร์นะครับผมตรงนี้เชิญครับเชิญครับขอบคุณครับแต่ตอนนี้มา่อกี้ ระหว่างนี้คือเขาแบบแนะนําอะไรหลายอย่างมากแต่ตอนนี้พาทิพย์ไปแล้วนะฮะซึ่งนจะบอกว่าเราก็ถ่ายรูปไม่ทันเหมือนกันถ่ายได้ไปบางส่วนนิดนึงหนาวไหมไม่หนาวไม่หนาวครับแล้วคือตอนแรกอะผมจองห้องจองห้องไม่มีแล้วมีอ่างตรงนี้ด้วย <l> ไม่คิดว่าจะมีอ่างตรงนี้ด้วย <l> เขาบอกว่าถ้าอยากจะใช้นะครับผมสามารถบอกบอก,บอกทีมเขาได้นะครับผมเดี๋ยวเขา จะมาแบบว่าเอาบับเบิลก็ได้หรือว่าจะเอากุหลาบก็ได้น่ารักดูเลยดูแลดีมากคืนนี้คงได้แช่แหละใช่ตรงนี้เราก็จะทําเป็นุ้ยน้ำอุ่นเลยใช่อันนี้เขาใส่มาแต่ตอนเช้าเดี๋ยวเราต้องแก้โดนแดดโดนร้อนอันนี้เราก็จะทําต้มเลือดหมูกินตรงนี้ตรงนั้นเนื้อย่างเนื้อย่างอยู่ข้างในต้มเลือดหมูอันนี้หม้อใหญ่นะฮะกินกันสองคนจุกก ชอบมากชอบห้องสายชอบห้องมากนะครับผมไม่รอให้ตอบเลยนะนั่งตรงนี้แล้วกันเฮ่อือถือว่าพาหนูมาเดทนะครับผมดับเบิลเดทอย่างที่บอกไปเป็นดับเบิลเดทอ่า สามร้อยกับห้าร้อยเคนะครับผมก็พามาที่นี่ยังเหลือเอ่อเจ็ดร้อยเก้าร้อยเจ็ดร้อยเก้าร้อยแล้วก็หนึ่งจุดหนึ่งท่านเห็นอ๋อถ้าถึงนะเ้เอนนี้สมอันนี้นะครับ้ยนนีนนาีใช่ครับผมขอบคุณมากเลไม่ต้องขอบคุณหลายรอบเกีงใจแล้วเนี่ย เป็นเฮียเองที่จะเก่งใจเหมือนแบบว่ามาเที่ยวด้วยกันจริงๆจริงๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ถือว่าโอกาสมาเที่ยวด้วยกันมาเอ็นจอยด้วยกันมาสนุกด้วยกันแล้วก็มาเซฟบรรยากาศด้วยกันใช่บรรยากาศดีมากถ้าบรรยากาศดีมากท่าากาศดนจะเป็นสถานที่อะไรดีที่ดีมากๆจริงๆการเดินทางเป็นอะไรที่ฟิลมากซึ่งเราก็ได้ถ่ายถ่ายไปถ่ายกล้องไปบ้างนะครับผมแล้วก็มาท่าน้ำแล้วก็นั่งเรือมา ตั้งเดินมาก็มีพนักงานต้อนรับมาแล้วก็เดินขึ้นมาใช่แล้วก็มีน่าจะเป็นเจ้าของเป็นฝรั่งเป็นฝร<อ>ั่งผู้หญิงคนหนึ่งใช่ที่พูดแบบต้อนรับเราแบบต้อนรับแบบดีมากๆผมชอบตรงที่คือเราจองห้องที่ไม่ได้มีมีอ่านจากุซี่ข้างหน้านะครับผมใช่แลแ<ต>้วเขาบอกว่า,อาตอนนี้ก็ยังงงอยู่ว่าเขารู้จักเราหรือเปล่า ก็ไม่ร <movie voice> ู้เขาแต่เขาอัพเกรดให้อัพเกรดให้ผมกับเนี่ยใช่แล้วบอกว่าห้องห้องนี้เป็นห้องที่วิวดีแล้วก็มีอ่างมากที่สุดแล้วก็คือห้องตรงนี้เป็นวิวริเวอร์นะครับผมเป็นวิวอาลโดรแล้วก็เห็นภูเขาที่ให้ดูตอนแรกวิวมใช่ซึ่งซึ่งที่นี่จะมีเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเขามีกิจกรรมให้ใช่มีกิจกรรมให้ของทางทางรีสอร์ทเรียกว่ารีสอร์ทตรงน รีสอร์ทแหละรีสอร์ทรีสอร์ทแหละทางรีสอร์ทนะครับผมซึ่งเขาวางไว้เราก็แวะมาไะไรเผื่อทุกคนคิดถึงกันนั้นอะไรอีกประมาณสิบนาทีหรอสิบนาทีใช่ใเดี๋ยวอีกสิบนาทีเนะไม่เกินนั้นเด้อนี่เพราะว่าเพาต้องไปแล้วใช่เหมือนเหมือนเขาจัดตรงตรงบาร์นะให้ด้วยบอกว่าเป็นไพรเวทนี่ก็งงว่ามันมีด้วยเหรอแต่เหมือนเหมือนเหมือนเขาแบบจัดให้เลยเมื่อกี้ เข้าห้องมาก็จะมีใบใช่ไหมฮะใบแอตี้ว่าแล้วเพิ่งอ่านแล้วบอกว่าคุณซีพึกและคุณหนูนิวชเวอร์ลินและคิดในใจเราจองชื่อเราจองเฮียเฮียจองเราจองเราจองชื่อเราคนเดียวอืมแต่เขาเขียนชื่อผมไปด้วยอแปลว่าเขารู้ะเขารู้จักอันนี้ก็ไม่ได้ถามเหมือนกันว่าเขารู้จักเราหรือเปล่าเราไม่รู้เหมือนกันเราก็แอบตกใจแบบรู้ชื่อรู้ชื่อผมด้วยอุ้ยคั้นี้ก็น่ารนะครับผม ก็มีมก,ก็มีหลายกิจกรรมมากๆแล้วก็มีกิจกรรมที่รวมอยู่ในอยู่ในแพ็กเก็ตนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากทํากิจกรรมอื่นๆเขาบอกว่ามาที่นี่ก็ไม่ได้ไปไหนกันก็ทํากิจกรรมของที่นี่มีเดินแบบธรรมชาติชมธรรมชาติหลายอย่างมากใช่ช้างด้วยครับวกนี้ใช่ตอนที่เรานั่งรถมาก็มีช้างมีช้างเห็นช้างหลายตัวเลยเห็นช้างหลายตัวเลยเนียเป็นช้างหรอมองนะช้างตัวใหญ่ช้างตัวใหญ่กว่าเฮียตั้งเยอะตัวใหญ่ ใช่ที่พักดีมากครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไว้มารีวิวนะครับผม,อมตอนนี้ก็ตอนนี้นิวนิวแฮปปี้ <Happy S 2> ไหมครับแฮปปี้มากเลยครับแฮปปี้แต่แบบตั้งแต่เจอพนักง,งานข้างล่างเนี่ยไม่แฮปปี้ตั้งแต่มา,ต,มาตอนเช้านะครับอุย้อยฟิลเตอ,อร์เลยเนี่ย <laughs> แบบก็มีเสียงแมลงใช่ก่อนหน้านี้ทุกคนก่อนหน้านี้ขำมากตอนที่จะมาไลไ์แล้วได้ยินเสียงตุ๊กแก,แกซึ่ง <cinematic S 1> แปลว่าเรามาถึงแบบแหล่งธรรมชาติจริงๆแล้วนี่สินะฮะเสียงตุ๊กแกดังมากแต่ผมหาตัวไม่เจอหาตัวเจอจะทําอะไรจะหาทําไมจับรลอเล่นผมไม่กล้าจับหรอกกล้าจับไหมไม่กล้า มิเตอร์หนูนิวยังรอดมาถึงมาถึงพิลเตอร์พิลเตอร์จมูกนี่ใช่ไหมหนูนิวยังรอดใช่ไหมฮะเขามาถึงที่พักก็รู้สึกเริ่มง่วงอีกนใช่แต่ไม่ได้เราต้องไปทำแอคทิตย้ก่อนตอนหนึ่งทุ่มเขาก็เหมือนมีจัดอะไรให้สักอย่างครับใช่ร่วมกิจกรรมของเขาเราต้องมาเราต้องคุมนะครับผมใช่แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่กับที่พักแลาแวกนี่แหละมันมีแค่อยู่ในห้องแบบไม่ต้องออกไปไหนก็ผมก็ ก,ก็ดีก็แบบดีม,มากๆแล้วอ่ะดีใจที่ชอบนะครับเช่บอยู่แล้วจริงไปไหนก็ได้ครับไปได้ไปได้ทุกที่แหละทีนี้แพงอีกแล้วทุกคนก็บอกแล้วอย่าพูดถึงราคาก็อยากบอกให้ทุกคนรู้เฉยๆว่าแพงอีกแล้วครับแพงมากด้วยก็อาไทพูดตรงแพงไหมพอมาถึงก็รู้สึกว่าคุ้มนะ กับแพ็กเกจนี้คุ้มครับแต่ว่าก็แพงอ่ะก็แพงอยู่ดีแปลว่าเราถ้าแพงเราต้องใช้เวลาคุ้มเอ้ยขอบคุณคุณเนี่ยไม่มีเงินเนี่ยเสียงดังอีกแปลว่าสัญญาณไม่ดีอะครับผมก็ทำไงไม่มีเดี๋ยวไม่เล่นเสียงวูรุ่มแล้วแบบ นานๆนาทีมาครับผมไม่ได้บบว่าติดรูหลาอะไรนานๆนาทีแบบได้มาอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนานๆนาทีกลับมาที่นี่ด้วยเด็ครั้งต่อไปนี่ผมไม่รู้จะพาเฮียไปไหนอี่ไงพาไปพาไปแบบทาพาไปแบบธรรมดาธรรมดาก็ได้ก็อย่างที่บอกไปเพาไปที่ที่อยากมาแต่ละที่ให้ไปอารมณ์มันจะมีฟิลแบบเกรงใช่ไหมผมไม่ต้องเกรงใจชิลมากได้พาเฮียไปเดินตลาด ตลาดกัดหลวงอะไรนี้ใช่ไหมไม่รู้ยังไม่คิดครับทุกคนทำอะไรอยู่ฮะใครเคยมาบ้างครับผมถือว่านานามาิสแต่สวยมากตอนนี้ทุกคนดูนี่ดูอยฟิลเตอร์นี้ทำห้ฟ้าสีสวยขึ้นสวยมากจับอะไรแมลงหรอจับหิวใช่ไหม นี่มันมีแบบเหมือนตรงอันนี้อ่ะคืออะไรอ่ะไม่รู้แบบสวยๆจับเราไปไว้ไหนจับแล้วก็มาไวตรงตรงนี้ตรงนี้ทุกคนไม่เห็นว่าผมไวตรงไหนเ <Yeah. S 3> ย่อุ้ยอุ้ยอะไรพี่จบไม่เป็นไรเดี๋ยวจับไปให้เน็ตหยอ,อกค่ะเสารพ่อครัวีจ่จบ เห็นแอบเห็นคนเล่นเทนมีคนเล่นแฮดดรกไปใช่ไหมแฮดดักชื่ออะไรนะไปโซนไปโซนที่เชียงรายหรือเปล่าโซนที่เชียงรายผมเขแอบเข้าไปดูอยู่เหมือนกันแล้วแบบเล่นจนติดเทนด้วยนะครับตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะห้าแสนกว่าแล้วด้วยทุกคนน่ารักกันจังเล่นน่าจะเล่นให้แต่เมื่อวานแล้วครับมันเห็นอยู่ตีกองข้างหลังเพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่ามันเป็นแบบกองกองยาว ถ้าเฮียทำมันถือตกลงไปถ้าเฮียทำมันถือตกลงไปมีมีเด็กโซนครับเอองชะเอิงเออยเอยเอยเอยไม่เคยตีอันนี้นะไม่กองก็แบบกองยาวตีแล้วก็ต้องร้องแบบ โโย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 ยยะคึกมีเด็กซนคึกฮะคึกแล้วก็โดปทุกคนเดี๋ยวเราจะแวบมาไลฟ์เรื่อยๆแหละแต่วันนี้เดี๋ยวต้องไปแบบกิจกรรมแล้วนะมาคุยกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่แบบเล่นแท็กกัน <c oughs> วันนี้ก็ตั้งใจพาห <c oughs> นูมาเดินปัเดชที่นี่ ก็หวังว่าจะมีความสุขไม่ต้องหันี้ก็หวังว่าจะมีความสุขเป็นอะไร happy happy มีครับมีเยอะมากด้วยจริงจงแต่เมื่อวานแล้วถ้าป้าปลามาดูอยู่ไม่ต้องห่วงฮะเพราะว่าแอนซีดูแลดีครับใช่ครับไม่ต้องไหนห่วงฮะัปลามาเมื่อที่แบบเมื่อวานเหมือนคนคอมเมนต์มาใช่ปลาคอมเมนต์แต่เราไปเห็นในในแฮชแท็กไงว่าป้าเป็นห่วงบางทีแบบไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใช่เฮดูแลดีมากครับไม่ต้องเป็นห่วงทุกคนเลย แม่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 เจเจอมวยไออีอาราทุกอานะครับเราเป้ยทุกคนป้าปานะครับไม่ต้องเป็นห่วงน้องนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงผมนะเป็นห่วงผมดีกว่าฮะเพราะผมอาจจะสะดุดยอดย่าแล้วก็ล้มลงไป <c oughs> แ,ตแต่วันนี้เฮียไม่สะดุดเลยกลัวผมกลัว <c oughs> ทัรเฮียทำทรศัพท์ตกมากเลยมันสูงอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเเคียบข้าามให้หนูเพื่อนำให้ถือ ผมถือหรอทุกคนละของทุกอย่างเป็นรูปชาใช่รูปชา,ชาอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่น่ารักอะไรดีรูปแล้ <c oughs> ถ้าอยากรู้ว่าจะองใช้ยังไงอะไ,ไฟอะหอรือว่าเป็นไฟโซล่าเซลล์ไฟตึ่งไฟตะแกรงเอ้ยตะเกียงคือตรงนี้ก็กลัวโ,โทรศัพท์ตกเหมือนกันนะสูงมาก เ็นผมอ๋อปักไฟผมถ่ายเฮียอยู่ปัดไฟฮะไม่สวิตไฟเนี่ยโอ๋อหถือว่าต้องเปิดในบ้านหรอถ่ายปะตามตามถ่ายเฮียตามตื่นดเ๊ดนี่ฮะลนรถแบบรถทาง ทางรีสอร์ทสวยเลยเนาะรถทางรีสอร์ทเป็นเหมือนรถแบบโกบบรี่อะอารมณ์แบบสมัยแบบสมัยยุคเหมือนทหารอะไรอื่งี้เหมือนมาย้อนยุคอ๋อเจ้ารับสำรับอะไรดีขอรับไม่เอาสำรับครับกินเอาอะไรครับเอาไม่รู้ครับ สวยอ่ะถ้าอากาศดีวันนี้น่าจะแจ่มแต่นี่ก็อากาศดีแล้วนะนี่ก็แบบสุิ้นถ้ามาหน้าหนาวผมว่าน่าจะดีหน้าหนาวก็ต้องมาแล้วมีคนกอดนะหน้าร้อนก็มีคนกอดได้ไม่ต้องหน้าหนาวก็ได้ใช่หน้าไหนก็มีกอดได้อืแต่ที่นี่มีสีหน้าฮะอ๋อเพราะว่า four season หนูบอกพี่กัดไปเรียบร้อย น่าไปมากันได้นะครับสนุกสนุกเอนจอยมาเที่ยวแบบธรรมชาติพามาแบบเหนือสุดในสยามชายแดนสามแผ่นดินถิ่นวัฒนธรรมล้านนาลำคาพระธาตุลอยตุงคำขวัญเชียงรายเนี่ยจำได้ไงอ่ะก็พูดมาแต่เด็กอ่ะปกติเราจำอะไรไม่ได้ทุกคนเหมือนแบบมีคนเรียกว่าไม่ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแล้วนะครับทางแสงเนี่ดว เดี๋ยวมันจะพืดแล้วนะครับก็เดี๋ยวขอไป enjoy your life in อ่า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 ดีสนี้ก่อนนะครับไปทำกิจกรรมบนแท็กเตอร์โว้เรืออ้เรื่องยาวรือแท็กเตอร์ตัดะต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 ๆๆๆัๆๆัๆๆๆๆๆ หรือว่าเราไปเลยไหมเพราะว่าทุ่มเพราะทุ่มหนึ่งเราไปอันนี้บอกว่าพี่ครับถ้าผมจากิจกรรมไม่ได้อะจะตามผมครับเขาบอกตามครับผมมาตามครับเดี๋ยวเราก็ไปแล้วนะครบใช่ไายหนดเจอกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีทุกคนสวัสดีปีใหม่สงการทุกคนมีความสุขแฮปปีเหม่พวกเรานะครับสวัสดีสงการนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายไปเจอกันอีกครับเดี๋ยวไว้มาไลฟ์ใหม่พรุ่งนี้ 就弄。